สวัสดีครับ มีช่างภาพจำนวนมากนะครับที่ จัดการ process raw file เนี่ยด้วยตัว Adobe Camera Raw ซึ่งมันจะมากับตัว Photoshop ซี ซี นะครับ ตรงนี้เนี่ยมีหลายๆคนใช้ตัว Camera Raw Process เนื่องจากว่ามันตอบสนองได้ค่อนข้างเร็วกว่าตัว Lightroom นะครับ ถึงแม้ control ต่างๆอะไรมันจะคล้าย Lightroom มากก็ตามนะครับ แต่ว่าเรื่องการตอบสนองเรื่องอความนุ่มนวลนะครับอะไรอย่างเงี้ย มันค่อนข้างดีกว่า Lightroom นะครับ ใน Develop Module ของ Lightroom เนี่ยมันไม่ค่อยจะ ตอบสนองทันท่วงทีนักนะครับ พี่เหาได้ข่าวมาว่าประมาณเวอร์ชันหกเนี่ยนะครับที่กำลังจะออกมาเนี่ย คิดว่าน่าจะ ปรับปรุงมา เรื่องความเร็วนะครับ ซึ่งก็น่าจะทำได้คล้ายๆกับตัว Camera Raw แล้วนะครับ แต่ส่วนอื่นของ Lightroom เนี่ยมันดีอยู่อย่างนึงคือว่า มันสามารถที่จะ บริหารจัดการได้อยู่ในโปรแกรมเดียวนะครับ ในตัว Photoshop เนี่ยแค่เรียกหน้าต่าง Camera Raw ขึ้นมาเนี่ยก็เป็นเหมือนกับอีกโมดูลนึงละนะครับมาแยกกันนะมันเหมือนมันไม่ได้ทำงาน ออยู่ในโปรแกรมเดียวกันนะครับ มันแค่เรียกตัว plugin อะไรขึ้นมา อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการ browse ไฟล์นะครับ การดูไฟล์จำนวนเยอะๆนะเรื่องการการใช้เนี่ย ตัว Camera Raw ก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เยอะแยะขนาดนั้น พอได้แต่ไม่ได้เยอะแบบเป็นร้อยๆเป็นพันๆไฟล์ ตัว Photoshop ก็เลยจะมีตัวโปรแกรมอีกตัวหนึ่งนะครับสาม สาม ฝ่ายเลยนะ มีโปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่งขึ้นมา เรียกใช้งานนั่นก็คือตัว Adobe Bridge นะครับ เวลาที่เราจะเปิดเนี่ยนะครับ เราก็มาที่ตรงนี้ไฟล์ แล้วก็เลือก Browse in Bridge นะครับ Adobe ก็จะไปเรียกตัว Bridge ขึ้นมาทำงาน ซึ่ง Bridge เนี่ยถือเป็นอีกโปรแกรมหนึ่งเลยนะครับ เป็นอีกโปรแกรมหนึ่ง แต่ก่อนเนี่ยมันมี Mini Bridge อยู่ในตัว Photoshop นะเราจะมองให้มัน browse ได้ แต่ว่าเนื่องด้วยเทคโนโลยีตรงนั้นเนี่ย พี่เหาเข้าไปอ่านดูนะครับ เขาบอกว่า Bridge ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นใช้ในเทคโนโลยีเก่า แล้วเขาไม่ support ละนะครับ ตัว Bridge ตรงนั้น ซึ่งหลายๆคนก็เสียดายนะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะใช้พวก Flash พวกอะไรพวกนี้นะครับ ในการที่จะดึงไอ้ตรงนั้นขึ้นมา แล้วก็ Adobe ไม่ได้ใส่ตรงนั้นละ ไม่ได้ support ตรงนั้น ก็เลยยกเลิก Bridge Mini Bridge ตรงนั้นออกไป ก็เลยมาเป็น Bridge ธรรมดาแทน ซึ่งหลายคนบอกโอ้มันยุ่งยากวุ่นวายนะครับ เปิดหลายโปรแกรม แต่ก็โอเคละนะครับ มันก็เอามาใช้งานเนี่ยอย่างเงี้ยได้นะ เหมือนคล้ายๆกับ browse บน library ของ Lightroom นะครับทำ rate ตรง rating อะไรได้ อพอเราเปิด Bridge ขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็จะมองเห็นไฟล์อะไรต่างๆนะครับ ดูเข้าไปที่โฟลเดอร์โฟลเดอร์อะไรต่างๆนานา อันนี้พี่เหาก็เข้าไปที่โฟลเดอร์หนึ่งนะครับ ที่คาซัคสถานเป็น JPEG ถ้าเป็นไฟล์ RAW นะครับ เวลาที่เราเปิดจากตรงนี้สมมติเข้าไปที่ไฟล์ RAW นะครับ เราดับเบิลคลิกจากตรงนี้ ไม่ว่าจะไฟล์อะไรนะครับ มันจะกระโดดเข้าไปที่ Camera Raw ก่อนอืมอ่ะมาลองดูอ่ะอย่างเช่น พี่หาว เปิดไฟล์นี้แล้วกันนะครับเนี่ยอันนี้นะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นไป มันจะเข้าไปที่ Camera Raw เนี่ยครับเห็นไหมครับ Camera Raw แปดจุดเจ็ด Beta นะ Fujifilm เอ็กซ์ ที วัน ของพี่หาวเป็น Beta นะครับ เพราะว่าไปดาวน์โหลดไอ้ตัวที่ยังเป็น Release Candidate มานะครับยังยังไม่ใช่ตัวที่ ตัวเต็ม แปดจุดเจ็ด ที่กำลังจะออกมา เนื่องจากว่าพี่หาวต้องการให้มัน support ไฟล์บางไฟล์อยู่นะครับ ก็เลยอ่ะเอานี้ขึ้นมาอ่ะทีนี้ เราก็สามารถจัดการอะไรจากตรงนี้ได้เลยนะครับ อย่างเช่นอ่ะเราปรับ exposure ขึ้นมา อ่า ว้าวนะครับ ปรับ shadow ขึ้นมานิดนึงอืม temperature นะหรือจะ crop หรือจะอะไรก็ได้ตามแต่นะครับ จากนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราอยากจะเอาไฟล์เนี่ยขึ้นไปทำต่อใน Photoshop เราต้องกด Open Image ตรงนี้นะครับ ก็จะเข้าไปที่ Photoshop หรือจะหยุดไว้แค่นี้ ถ้าเราหยุดไว้แค่นี้ เรากด done ตรงนี้ ปึ้งไม่เป็นไร ก็ให้มันทำงานอยู่ใน อะไรอะ ตัว Adobe Bridge แล้วก็เซฟเป็น raw file แนบกับ เอ็ก เอ็ม พี ไฟล์หรือว่าทำไว้ใน Database ของ Camera Raw เอาไว้นะครับ มันทำได้หลายแบบนะ ตรงนี้มันก็ค่อนข้างยืดหยุ่นนะ พี่เหาก็เออโอเคละนะ ทีนี้ตอนนี้ไฟล์นี้ได้ถูก edit แล้วนะครับ ได้ถูก edit แล้ว ถ้าพี่เหา double click มันมาอีกนะครับ double click มันมาอีก ตอนนี้เห็นไหมครับ มันถูกเปลี่ยนแปลงแล้ว มันถูกเปลี่ยนแปลงหลาย ๆ อย่าง เห็นไหมครับ มี exposure ที่ทำไป มี temperature ที่ เปลี่ยนไปนะครับ มันก็จะเซฟอันนี้เอาไว้ ถ้ากด open image เมื่อกี้พี่เหากด done นะ มันคือมันเซฟไปตัวพวกนี้ไว้กับไฟล์ใช่ไหม กด open image ปึ้ง อันนี้มันจะโยนเข้ามาที่ Photoshop นะ ซึ่งเราก็สามารถ ทำงานกับมันแล้วก็เซฟเป็น TIFF เป็น JPEG เป็นอะไรก็ตามแต่ได้นะครับ อันนี้ หรือจะทำเป็นแบบคล้ายๆกับ Smart Object ก็ได้ ซึ่งอันนี้มันนอกเหนือไปนิดหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยกันทีหลังแล้วกันนะครับ อ่ะอันนี้พี่หาปิดไปก่อนนะครับ จากนั้น don't save กลับมาที่ตรงนี้ ทีนี้หลายๆคนเนี่ยชอบใช้ตัว Camera Raw ก็อย่างที่เห็นคือมันเวลามันปรับมัน ตามมือเลยนะ มันตามมือเลยมันง่ายเลย แต่ว่า มันก็ยังมีปัญหาอยู่นะครับ บางคนบอกเอ๊ะ แล้วถ้าอยากจะใช้กับไฟล์ JPEG ล่ะ จะทำงานได้ไหม เออ เพราะว่าอยากจะใช้ฟังก์ชันบางฟังก์ชันบน Camera Raw เนี่ย edit JPEG มันดูง่ายกว่าที่จะต้องไปนั่งเรียก curve เรียก level เรียกอะไรในตัว Photoshop ขึ้นมาทำงานนะครับอืม เราก็สามารถทำได้นะทำได้ทำได้อ่าเดี๋ยวไปเอาทำให้ดูอ่าเดี๋ยวไปเอาไปดูไฟล์ที่เป็น แบบคล้ายๆกับอืม นะเอาไฟล์ที่เป็นสถาปัตยกรตยกรรมแล้วกันนะ จะได้มอง เห็นง่ายๆอ่ะอย่างนี้ก็ได้อ่ะนะ เอาไฟล์นี้ อันนี้เป็น JPEG นะครับ ถ้าเราอยากที่จะ Open JPEG ขึ้นไปนะครับ Open JPEG ขึ้นไปทำใน Camera Raw ให้คลิกเมาส์ขวาตรงนี้ก็ได้ แล้วก็เลือก Open in Camera Raw นะ หรือ shortcut ก็คือตรงนี้ไฟล์ แล้วก็ Open in Camera Raw คือ ตัว Command R ถ้าเป็น Windows ก็ Control R นะครับอ่ะเลือกนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งขึ้นมา แม้ว่ามันจะเป็นไฟล์ JPEG มันก็จะอยู่ใน Camera Raw ได้ แล้วก็ใช้ Control ของ Camera Raw เนี่ยในการ Control ได้ อย่างเช่นตรงนี้เนี่ยไฮไลท์มัน alert ใช่ไหมครับ เนี่ยมันล้นออกไป เราก็ดึงไฮไลท์กลับเข้ามา ปุ๊บเข้ามา แต่อย่าลืมว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นไฟล์ JPEG นะครับ มันเป็น แปด บิต มันไม่ใช่เป็น RAW สิบสี่ บิต สิบสอง บิตอะไรไม่ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความยืดหยุ่นของไฟล์มันก็จะไม่เท่า RAW นะ แต่ว่าเราสามารถใช้ control ของ RAW ไฟล์เนี่ยในการ control ได้ เพราะว่ามันสับมันง่ายกว่าเนี่ยพูดง่ายๆนะมันง่ายกว่าอะไรหลายๆอย่างมันก็โอเค แล้วก็ยังสามารถที่จะใช้แบบไอ้พวก lens correction อะไรพวกนี้ได้นะครับเนี่ยสามารถทำ upright ได้นะครับเนี่ยปรับ ถ้าใครเคยดูไอ้ ดี วี ดี พี่หาวคงจะทราบนะว่า upright คืออะไรก็คือแบบว่าปรับพวกเส้นพวกอะไรเงี้ยนะให้กลับมาตรงนะอันนี้ก็ง่ายนะไม่ต้องไปนั่งโอ้ถ้าใน Photoshop ต้องทำอะไรอะพวก point พวกอะไรนะมาบีบมันเสียเวลานะครับเนี่ยก็ใช้งานอย่างนี้ได้ แล้วเวลาเซฟดีอย่างนะครับเซฟเนี่ย ไม่ว่าเราจะปรับอะไรพวกนี้ไปแล้วนะครับ ถ้าเรากด done ตรงนี้ ไอ้ JPEG ที่เราทำเนี่ยนะครับ มันจะมีตรงนี้เห็นไหมครับ เล็กๆเนี่ยนะเล็กๆเนี่ย เราสามารถที่จะ ดับเบิลคลิกมันขึ้นมาอีก ได้ มันก็จะกลายมาเป็น ตัว edit ใน Camera Raw โดยอัตโนมัตินะนะ ทีนี้พอมัน edit ใน Camera Raw โดยอัตโนมัติเนี่ย มันไปเอาข้อมูลเนี่ยมาใส่ด้วย ไอ้ที่เราได้ถูกปรับตั้งไปอ่ะนะ มันก็เอามาใส่ ตรง up ลง upright มันก็จัดการให้ อืม แบบนี้มันก็กลายเป็นว่าอะไรครับ มันก็กลายเป็นว่า เฮ้ย เท่ากับว่ามันเป็น non destructive นะครับ ก็คือ เราไม่ได้แตะต้องอะไรกับไฟล์ JPEG ที่เป็นต้นฉบับ เราแค่เซฟคำสั่งเอาไว้ในตัว database ของ Camera Raw หรือไม่ก็ เอ็ก เอ็ม พี ไฟล์ ซึ่งนี้เดี๋ยวมันไป set up อะไรก็ได้นะครับ หรือพอถึงตรงนี้เราจะไม่ไม่ไม่อยากที่จะ หยุดอยู่แค่นี้ อยากที่จะเอาไปทำต่อใน Photoshop เราก็สั่ง Open Image สั่ง Open Image แล้วเราก็จะไปทำอะไรก็ได้นะครับ อย่างเช่นเราอยากจะ ลบ move ตรงนี้ออกนะครับอลอง move ตรงนี้ออกนะ จึงตรงนี้นะครับ เป็น content aware patch to แล้วกันนะครับ เลือกตรงนี้จืดตรงนี้ออกไป เดี๋ยวหาอะไรมาแทน ประมาณอย่างนี้ จึงนะครับ จบนะสมมุติได้ประมาณนี้นะ ไม่ต้องซีเรียสมากเดี๋ยว structure นะครับ ใน ซี ซี สองพันสิบสี่ เนี่ย ตัวพวกนี้มันมันจะ มันจะย้ายมาแล้วครับ แต่ก่อนมันต้องกดฟันเฟือง ถ้าใครกลับไปดูไอ้ตัว ที่พี่หาวทำเอาไว้นะครับ ตัวพวกนั้นมันจะ ค่อนข้างที่จะต้องกดหลายครั้ง แต่ว่านี้มันวางไว้ตรงนี้เลยนะครับ โอเคนะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไม่ต้องเอาเนียนมากเดี๋ยวเสียเวลา พอได้เสร็จปุ๊บ อ่ะ เรียบร้อย เราก็ปิด จึง อ่ะ เรากด save ปุ๊บ อ่า มันจะเซฟเป็น Photoshop Format ก็ได้นะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ เราก็เซฟเป็นหลายๆ format อะไรก็ได้นะ เราก็เซฟเป็นอีกไฟล์หนึ่ง ไม่ต้องไป วุ่นวายอะไรกับตัวต้นฉบับนะครับ หรือจะทำเป็นแบบคล้ายๆกับว่าเป็น Smart Object ก็ได้นะ อันนั้นนอกเหนืออย่างที่บอกนะครับ เดี๋ยวไว้ก่อนนะ อันเนี้ยก็เป็นข้อดีของตัว Camera Raw นะครับ ในการทำงานกับพวกไฟล์ที่เป็น JPEG หรือเป็นอะไรอย่างนี้นะครับ อ่ะอีกอันนึงนิดนึงนะครับ อ่ะเดี๋ยวคลิกขึ้นมานะครับ ถ้าสั่ง Save Image ตรงนี้เลยก็ได้ ไม่ต้องเข้าไปที่ Photoshop อยากจะเซฟเป็นอะไรก็ว่าไปนะครับ เป็น format JPEG เป็น อ่า ดี เอ็น จี ไฟล์ก็ได้ เป็น TIFF ก็ได้ เป็น Photoshop ก็ได้ แล้วแต่นะ อยากให้ดูอันนี้อีกอันหนึ่ง ใน Adobe Bridge เนี่ยนะครับ มันจะมีตัวนี้ Camera Raw Preference นะครับ ลองคลิกดูนะครับ มันช่วยอะไรเรานะครับ ตรงนี้คือส่วนที่เราจะบอกมันว่า อืม เราอยากจะให้มัน support ไฟล์ JPEG ยังไงบ้างนะครับ อย่างเงี้ยถ้าเราเลือกเป็น disable JPEG support มันจะไม่ support ไฟล์ JPEG นะครับ อ่า คือมันจะไม่ไปยุ่งอะไรกับตัว Camera Raw แล้วนะครับ ถ้าเราเปิดไฟล์ JPEG ต่อมา Automatic Open JPEG with Setting อ่า ถ้าเกิดว่าเราบอกว่า อืม เรากด Command R นะ อ่า อันนั้นก็จะเข้าไปที่ตัว Camera Raw นะครับ หรือจะให้เป็น Automatic Support All เลยนะฮะ กดตรงเนี้ย เรากดปุ๊บ เราดับเบิลคลิกไฟล์ไหนนะครับ มันเปิด Camera Raw มาให้ทุกครั้ง อืม ไม่ว่าจะเป็น JPEG อ่า หรือว่า RAW เปิดหมดนะ แล้วก็ยังมีการ Support ไฟล์ TIFF ด้วยนะครับ ถ้าใครสังเกตเมื่อกี้นิดนึงก็จะเห็นนะครับ ตื้อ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 โทษทีนะตรงนี้ นะเนี่ย เห็นไหมครับ มี TIFF ก็เหมือนกัน ก็มองเหมือนกับในลักษณะ JPEG นะครับ ตรงนี้เนี่ยพี่อยากจะให้ ลองใช้งานดูก็ได้สำหรับคนที่จะ edit ไฟล์ JPEG แบบว่าไม่อยากไปนั่งปรับ curve ปรับอะไรวุ่นวายใน Photoshop นะครับ เพราะว่าการทำงานอย่างบนเนี้ยนะครับ เนี่ยสมมติ Command R ขึ้นมา มันปรับง่ายกว่านะครับ การปรับโทนปรับอะไรมัน มันไม่ต้องยุ่งยากวุ่นวายอะไรที่จะต้องเข้าไปนั่งลงมือทำ เพราะมันเป็น slider แล้วมันก็เร็วด้วยนะครับ มันก็เร็วด้วย พวกการ edit อะไรนิดๆหน่อยๆที่ที่เราทำได้ในนี้มันทำได้หมดนะครับ อย่างเช่นอ่ะ เดี๋ยวพี่เอา เห็นไหมครับ อันนี้ก็ทำเป็น gradient ลงมานะ clarity ก็มีนะครับ แล้วก็ exposure ปรับลงมานะ แล้วก็ save เป็นแบบ non destructive กด done ปุ๊บ ไม่เป็นไร ต้นฉบับก็ยังอยู่ ไอ้นี่ก็แค่เป็นเก็บเอาไว้ใน database แค่นั้นเองนะครับ อ่า สะดวกนะครับ ช่วงหลังๆเนี่ยบางครั้งพี่หาวก็ทำแบบนี้บ่อยๆสำหรับไฟล์ที่ต้องการความรวดเร็วหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีเข้าไปทำใน Lightroom บางทีมันก็ มันโอเคละในการบริหารจัดการไฟล์แต่ Lightroom บางทีมันจะหน่วงหน่วงเครื่องนิดหน่อยนะครับ โดยเฉพาะ เวลาที่พี่หาวใช้ สอง จอ อันนี้ของของพี่หาวเป็นนะครับ ผ่าน Thunderbolt เนี่ย บางทีมันมันเหมือนกับมันมีการ ส่งผ่านข้อมูลได้ไม่ค่อยรวดเร็วนักนะครับ พวกเกี่ยวกับการ์ดจออะไรเงี้ยนะใช้ Camera RAW ค่อนข้าง ได้ performance ตรงนั้นกลับมานะ อันนี้ก็ลองทำดูนะครับ โอเคครับ สวัสดี